Nhớ trong sự đời nhớ trong clip này clip วิเคราะห์ Bitcoin nhớ trong hôm thì y lúc trâu lên tôi xuống xem cái bên này วิเคราะห์ nhớ lý do vì của chúng ta gặp confirm cho bé trái ạ cho nên giờ confirm một chỗ đán từ cho sát từ nó nàyแต่ชินอ Bitcoin nhớ trongราคายาหนึ่งกับโตเชียยี่ปัวจะจ่าโดยประมาณนะเดี๋ยวกูจะมั่วตัวไปใช้เหตุในโรงเรียนเนาะอ่ะวันนี้นะจะกูจะหล่อขีดจะเส้นnó to cho này cho xin nó nàyกูจะมั่วจูจะเส้นnó to to rồiไปใช้อ๋ออ่าโอเคrồi nó nè cho xin cho nó nó chỉ nếu màกูขีดจากจุดnó chỉ là nửa break nó này vậy chỉ nửa cái lò chỉ trong nó chỉ nửa cái da sầu nè chỉ ta sẽ nó nửa cái lò nhóc nó chỉ nửa cho một cái lò hoặc cái nó mà trong mà bài này vậyกูสาเลยnày này à cái này ít khó tuổi yang rồiไปใช้คนเดียวเนาะถ้าคนเดียวเราจะไปว่าเราใช้เนี่ยเราทำเนี่ยเราตัวกราฟก็ล่อมันจีนะกราฟก็ล่อนะเจเนี่ยเจแต่ก็ตัวจงจะเส้นสีเหลี่ยมแต่นะจงเนี่ยเราจุดนอเลยนะเจนี่มัวกูกัดพักตัวแต่ก็รอของnóนะเจแต่เราเนี่ยกูจะรอหกก้านะมาเลยเจหมูด้วยเราเตานะอ่านะเจอย่ากูแนะนำตรงนี้นะเจอย่าจะในชิตเปิดออเดอร์บายนะเจนี่ชอบมาเนี่ยชอบมาเซลชอบมาบายเลยต่อตลาดช่วงนี้จ่านะเขานำมาต่อตลาดช่วงจ่าอย่างเจนั่นหนึ่งเลยต่อเลยเนี่ยกูโมการอยู่ไปเทียถ้าชิจะไปแล้วที่เราจะเนี่ยเลยเต้นสิมาเลยไปนะเจโอตรงนี้ว่าล้างพอดเตาอะไรเงี้ยเนี่ยเจ้า เอส แอล มาเลยเย็นเรากูมัวจะอยู่ตรงป้องเนี่ยเตานะอ่าคราวนี้ใช้เนี่ยเรากระเป๋า Binance นะถ้าชิกูจะไปไปใช้เนี่ยเราต่อ Forex ว่ากูเทรดอีไมต่อเราไปใช้อ๋อเนี่ยตรงนี้นะตลาด Forex นะ Forex นะกูใบอีไม้เนี่ยใบไม้เนี่ยถราคาหนึ่งก็เต้าเสียชาปัวนะมองเราเนี่ยใช้ที่เยอะเนี่ยเราก็นะเขาเนี่ยราคาบายนะอยากกูบายยาศูนย์จุดศูนย์ออลอตเท่าราคายาหนึ่งก็เต้าเสียชาปัวนะเจ้าเส้นเสียแต่นอนท้าเจ้าเส้นเสียแต่นอนยาเจ้าเส้นกูบายนะยะเนี่ยเราจุดนั้นจีนในเนี่ยสต่อสเลยถ้าสิกูจงบายลิมิตเนี่ยตัวอจุดหกกันนะสิเลเตียบายลิมิตอีไม้ของนอยาหนึ่งกับเต้าเสียเปล่าปัวไม้สต่อนอยาหนึ่งกับเต้าเสียชิปัวนะอ่ากูจึงตัดตอนบายเอาไม้ลิมิตนะเจียยะเจกูสาหตียเนี่ยบิตคอยยาเตียนึว่าจิลินเจจากจุดนอไปเลยนะเจกูจิคุสีนะเจจากจุดนอไปเจกูว่าตื้นใบตัวอีไม้ละนะยะแต่เสียแต่หนึ่งรีรอเขานะเจกูไม้นะกูยังเจว่าเจติดลบเลยนะยะกูยังเจติดลบนี่นะหลายเสียมาเลยกุนชันชายเลยจีปูติดลบเลยยะแต่ฉันกูไม้นะนะเจกูยังเจตัวติดลบอ่ะยาแต่หนึ่งรีรอเราติดลบกันเลยนะหายาเนื้อรีลามินจีจิจ้ากูไม้เขาจิจ้าอ้อไม้กูใจเขาก้าเขาเนี่ยดักกันเจเราเลยเรากูที่จีป้องเสียกูที่จีกูสีนั่นแหละอ่าเจกูจะเราเจอหน้าทีพีชาวหนึ่งเกาชาเสียเป๊ปัวจะจ้าสนะหนึ่งเกาชาเสียเป๊ปัวจะจ้าเนี่ยตัวสองนั่นนะ À nè bỏ nè bỏ để để thì nó vậy vì lý cha của họ tăng cho óc họ là khá bữa họ nó thiệt nè nè thì của em muốn cho cho và cặp lâu sơ mong được biết sai nè à cặp lâu sơ mong chỉ này trong nó nè nhớ cho lúc khom để nó nè của em tem lúc khom cho xin liên liên để nó nè cho xin liên để nó là cho cho xin xì xì à ระดับนี่แต่nó nè นี่nó nó chỉ này chẳng nhớ trâu hậu cố ta lát xứ này nó chỉ tàu lòng liao à ta chỉ giờ tiền này thâu óc chút nó cho hậu là nó mua cạn một đế nè cụ té mình chỉ biết sai tiền giờ tiền nên là thâu lú vòng nó lại cả cá mù chín to số nó là vậy chỉ mù to này chỉ mù to ta chỉ giờ tiền lo chỉ thâu lú vòng nó này lo chỉ thâu lú vòng nó nên họ chỉ đi cả cá số lại nó chỉ cả cá mù có cơ số vòng số nó cũng muộn này chỉ cụ thi vào ô li nọ nó quên mỗiเขาตัวอย่างตัวไปใช้แต่หนึ่งเคยมั่วอีลูกวงตรงนี้นอนหล่อเลยนะยะหนึ่งเคยมั่วอีลูกวงตรงนอนหล่อเลยนะสิริเตียจากจุดนออ่าจากจุดเดี๋ยวนอหล่อยะหนึ่งมั่วอีลูกวงตรงนี้นอนหล่อวันได้เลยนะเจ้ากูมาเป่าว่าสี่ดูใช่ยะอ่าหนึ่งกีลอมูกีมูกีนี่เท่าหกกันนะตัวเท่าเปลือเสาเตละนะนี่เคยไม่รู้หูปนั่นแหละนี่ยันจงรู้หูปเนาะนี่กูจะไปไปใช้เตี่ยไม่รู้หูปตรงนี้นอนยักษ์ตื่นที่นั่นอ่ะจะไปไปใช้นะอย่าทำเฟรมเปล่าสมองนะ H เปล่านะนะทำเฟรมเปล่าสมองกูจะไปไปใช้แต่นี่เคยไว้รู้หูปนี่เนาะยันขอตื่นเนาะทำเฟรมเปล่าสมองอย่างเขานะ
โอเคนี่เคยไว้อีที่ราคาเนี่ยตัวเพื่อถอรู้ว่ารูปเป็นหินดวนที่อินนะนะนี่เคยปีอีตัวราคาคือคือลีตอนนั้นอย่างกูจะมอขีดตัวไปใช้กับไปที่ปอที่ลงจัดนะอ่าในยัดเราจุดลีนแต่เนาะนะในในยัดเราจุดลีนเนาะนะอืมโอเคคิดเราไปใช้อย่างแต่ในเคยนะนี่เคยมูมูลอลอนะเท่าเขาเนาะมูเท่าเสานะอย่างแต่ก็หล่อสักนะมูจงดูจีเท่าหล่ออย่าเท่าเต้าเท่าเลยเจเท่ามาจังนะนี่เต้าเท่าเท่ามาจังตื้อกล่าวว่าอยู่สลังพอตาเลยแต่เงียตาเลยอย่างนี้มันก็อ้วนเราก็อยู่มอมอเสียนะอย่างอ่าในเมื่อเมื่อเคยไม่รู้ Li nó khi nhớ trâu tàu lúc bé linh đu là này ạ, chỉ ta xin nói lúc trâu linh đu thia này, ta xin nói cho trâu linh đu thia chỉ nên chừng nhớ trâu là khá khá khai khử theo này, khá khai khử ngầu thế này khi trâu bé saiกับbé bỏ à giờ mua khiว่าเส้นสีแดงนะเส้นสีแดงอ่ะโอเคนะตรงนั้นนะนี่ว่านะมูลอมูลอเท่าเหามูสุนอใจเปลี่ยนจะหามูนี่เนาะลอนะเจมูมูปงแต่เอานะมาเล่นเจตัวมูนะเจเป็นเนี่ยตัวตาโถว่าnhớ cho hậu chút bữa hậu nó này ạ nhớ nhớ ta đâu chút nó lại nó chỉ mình chơi rồi chỉ bị mó mó xe này mà ta chỉ nói giờ thì có chỉ tao bớt ở đây chỉ tao khi ở đây là chỉ sao mà khi xứ nhở hay là có khi nhớ cho chút nó là chỉ là những muaความเสี่ยงnàyนี่กูโมโอกาสนะเตียหนึ่งอยู่ว่าเจเถอะนี่กูมัวขอเตียยงดีเถอะนั่นนะอ่าอย่าเตียหนึ่งเจนะเจหนึ่งเจเกี่ยหมดเราราคาเสาหนึ่งกับชาเชียเป๊ปัวนะหนึ่งกับชาเชียเป๊ปัวประมาณเสาเนาะอ่าอย่าหนึ่งเจอย่าหนึ่งกับชาเชียเป๊ปัวเสาเนาะหายังปีนะเจหนึ่งกับเจ้าเชียชิปัวหาหนึ่งกับเจ้าเชียเปล่าปัวเตาเนี่ยคนนี้มันจะเราไปว่าว่าวิเคราะห์นู่นน่ะสิอย่าแต่เรื่องตัวว่าจงนี้เราคนนั้นจะนึกว่าความผันผวนวีแต่อีฉีจงดูตากี่จงดูนะสมมติอีจอสสื่อที่ชวนรงอะไรแต่อีจอสสื่อรงที่นั่นอย่าจะเนี่ยมั่วความผันผวนไม่จีนะจะแต่เนี่ยเรานู่นเนาะนั่นจะนี่ยังไม่เขาเกจงใช้เราไปอย่าลังติดเทรดเลยนั่นละว่าชิลอเทียอย่าลังติดตัวเทรดมั่วเขาหรือกัชิมัวหรือเขาเขาหรือจะวันนู่นเนาะจอเจนะโอเคถ้าเลยนะเราไปเฉลยซื้อนะอย่าลืมติดเนี่ยจะคลิปอีเนาะย้อนจงเจ้ากูส่ง YouTube แล้วติดป้าติดตามตัวกูเทียไปทะเลเตาใช้จากคลิปเนาะจงเลยจะตอนได้นะ